เดินทางมาถึง อี พี สุดท้ายแล้ว อี พี นี้เล่าให้จบภายใน
จะ
อี พี เดียวเลยจ้า อยากลองชั่งดูว่าเงินเหรียญมาหนึ่งปีได้น้ำหนักกี่กิโลตามที่ทุกคนได้เห็นเลยจ้า
เก็บ จะ ก็ตาม
ยี่สิบห้า กิโลออมสินเก่าๆของแนนออมสินสีเหลืองนั้นใช้มาหลายปีมาก
กับ ออม แนน
เวลาเปิดทีแนนจะแงะเอา
แนน
แล้วนำกลับมาใช้ใหม่นั่นเองส่วนถังนั้นคือถังน้ำดื่มที่แนนเก็บมาจากถังขยะจ้า
ส่วน ก็
ใครจะไปคิดว่าจะเก็บได้ตั้งขนาดนี้คนหนึ่งที่อยากได้ออมสินใหม่เหมือนกันออมสินที่ดีๆและสวยนั้น
เป็น แต่
แนนไม่สามารถเก็บเงินอยู่เลยจ้า ก็เลยคิดว่าเอากระป๋องนี่แหละง่ายดีตอนแรกคิดจะตัดแล้วก็ทิ้งเลย
ตอน
แต่คิดไปคิดมา น้องยังใช้ได้อยู่ แนนก็เลยเอามาใช้ต่อเลยจ้าเวลาในการนับทั้งหมดใช้เวลานั่งนับห้าชั่วโมง
รวม แนน
ปฏิบัติการต่อไป ถามพนักงานเอาตังค์เหรียญไหม เหรียญห้าสองพันเหรียญสิบหนึ่งพัน
อยากบอกว่าปวดหลังมากๆ นับตังค์เสร็จแล้วก็เตรียมเอาไปแลกกันเลยจ้า
ขอบคุณค่ะ
แนนจะแลกสาขาที่แนนทำงานอยู่นะเป็นสาขาที่อยู่ในตัวเมือง
ขอบคุณค่ะ
แลกกับร้านเซเว่นนั่นเองเพราะในตัวเมืองสาขาเยอะมาก
ขอบคุณค่ะ
และเขาก็ต้องการเหรียญเยอะด้วย จึงเป็นเหตุผลที่แนน
สองพันห้า
ขอบคุณค่ะ
เลิกงานกลับถึงบ้านแล้ว
เรามานับกันดีกว่าได้เวลามานับกันเลยจ้า
แลกเงินได้ภายในหนึ่งคืน ตอนเก็บอะโคตรท้อเลยเก็บท้อไม่เท่าไหร่
ตอน
ตอนนั่งนับท้อกว่าอีกจ้า เพราะปวดหลังจริงๆ แต่การปวดหลังครั้งนี้ก็สนุกดีนะ ได้ท้าทายความอดทนของตัวเองด้วย จบภารกิจแล้วคืนนี้ เตรียมตัวมานั่งแยกแบงค์ แล้วก็นับรวมยอดอีกทีจ้า ว่าที่เราไปแลกมาทั้งหมดนั้น ได้มาครบหรือเปล่า ถ้าไม่ครบก็แสดงว่าเราสับเพร่าเอง <laughs> และนี่ก็คือยอดทั้งหมดจ้าหน้าค่อยมาเริ่มเก็บกันใหม่นะ
ปี
วันนี้ไปละ บ๊ายบาย